สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษ EP ที่380นะครับ380นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับนี่นะครับตะกรุดเงินนะครับ200 บาทไปเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลข1ครับ สภาพสวยนะครับ ด้านหลังเป็นคล้ายๆกระดานนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1ครับ200 บาทนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข2ครับนี่ครับ ฐานเป็นคล้ายๆฐานแซมนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข2นะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ สวยนะครับคมลึกนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแพรนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแพรรุ่นจงอางศึกนะครับนี่ครับเป็นพระปิดตามหาอุดนะครับ ลายสายลุงนะครับ หมายเลข3เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อลุ่งครับวัดท่ากระบือนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับ อมแดงอมเขียวนะครับหมายเลข4นะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ ต่อไปหมายเลข5นะครับเป็นหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับนี่ครับ คมลึกนะครับ ปี20นะครับ ไตรมาส20นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับเป็นรูปพระพุทธนะครับ เหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับหมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเนื้อผงลงรักนะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นหนุมานนะครับ เป็นหลวงพ่อปานครับพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ หมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10เป็นพระถ้ำเสือนะครับเนื้อดินนะครับ เสือเนื้อดินนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็น นางกวักนะครับหล่อโบราณนะครับหลวงพ่ออิ่มนะครับวัดหัวเขานะครับ หลังยันนะครับ เป็นเหรียญนางกวักหล่อโบราณนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ หมายเลข12นะครับเป็น พระรอดนะครับเนื้อดินนะครับ เป็นพระรอดนะครับเนื้อดินหมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นหลวงปู่ทองมานะครับเหรียญหลวงปู่ทองมานะครับ ปี18นะครับ14นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ พิมพ์จอบนะครับหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ15นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหมายเลข15นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปี20นะครับ เป็นยันตะก้อนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นชินราชอินโดจีนนะครับ ก้นเป็นลายตะไบนะครับ18ครับเป็นนางพญาเก่านะครับ พญาเก่าหมายเลข18นะครับ หมายเลข19เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลข19นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ เนื้ออมเขียวอมเหลืองนะครับอมแดงนะครับ อ้วนล่ำเลยครับเนี่ยครับ หมายเลข21นะครับเป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ2459นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย2459สภาพใช้นะหมายเลข22นะครับ หมายเลข23นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับหล่อโบราณนะครับวัดหนองโพนะครับ มีพายเงินขึ้นเต็มเลยนะครับ หมายเลข24นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังมีรอยโรยมีแร่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหมายเลข24นะครับ25นะครับเป็นขุนแผนเนื้อดินนะครับหลวงพ่อเตนะครับ ขุนแผนเนื้อดินเผานะครับหลวงพ่อเตคงทองนะครับ วัดสามงามนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ เป็นขุนแผนด้านล่างเป็นกุมารทองนะครับ26นะครับเป็นมเหสวนเก่านะครับเนื้อชินตะกัวนะครับ มเหสวนเก่าๆนะครับเนื้อตะกัวนะครับ27เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ2484นะครับ28นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดผาปางเหลืองนะครับ หล่อโบราณนะครับ29นะครับเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ ตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับด้านใต้ฐานด้านล่างครับจะเป็นเลข1นะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับผึ้งตลับเก่านะครับ ก้นจะเป็นเลข1นะครับหลวงพ่อกวยนะครับ30เป็น หลวงพ่อเปิ่นรุ่น35ปี36นะครับนี่ครับ เป็นพระผงรูปมือหลวงพ่อเปิ่นฝังพลอยนะครับแล้วก็เป็นตะกรุดเงินนะครับ ปี36นะครับ นี่รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามเลยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้กันครับสวัสดีครับ